เฮ้ยวิดพื้นดิวิดพื้น10 ทีดิ
คือกูรู้ทรงมึงอ่ะเอาง่ายๆน้องไอ้เหี้ย
คือมึงทรงเยอะ
มึงวิดพื้นดิ10 ทีเรา
แหม
มา10 ทีแล้ว
ไอ้ผ่าเมื่อกี้ไพ่มันออกช้าเลยมาช้าน้อง ใช่ไหม
วิดพื้นไปน้อง10 ที
กูเหี้ย
เมื่อกี้ไพ่มันออก
ไอ้เหี้ยแหมพอคนแบบมาคนแบบคน21เพื่อแบบไปฟาร์มต่อคือขี้เกียจจัด
2 3ดังๆ
ดีดีดิเฮ้ย
มึงนับแบบคนแข็งแรงได้สัตว์
จะประชดทหารดิ
มีตังค์กดให้ได้
เฮ้ยหนึ่งไม้หนึ่งไม้หนึ่งไม้
เพื่อนเกินด้วย
ใช่เหรอเขาบอก
เอาไปหนึ่งไม้
เสียงมึงดูไม่เหนื่อยเลย
2 3
ไม่เสียงมึงเอ้ยเสียงมึงไม่เหนื่อยเลยหนึ่งไม้หนึ่งไม้
เอางี้มึงไปวิทย์ชีวิตจริงก่อน10 ทีแล้วมึงกลับมาวิทย์ที่ในเกมมามึงไปวิทย์ชีวิตจริงก่อนดิไป ไปมึงวิทย์ชีวิตจริงก่อนแล้วมึงค่อยกลับมาทันอยู่ 4 ทีไป
เสีย เนี่ยช่วยหน่อย
ช่วยอะไรเพื่อน
ไปเลยครับพี่แจ็คไปเลยครับ
เฮ้ยเย้เย้ เฮ้ย
เอาเจ็บ
หมดแรงเลยไงน้องเป็นไรเนี่ยอาการออกแล้วเนี่ย
อะไร
เป๋เลยไงน้องมึงล่อเป๋เลยไง ไหนมึงวิดดิมึงวิดดิเอาวิดดิเอาวิดพื้นดิเดี๋ยวมึงวิดให้กูได้ยินดิน้อง
เธอฟังไอ้ผ่าวิพื้นดิเธอ
เดี๋ยวคนมันเกิน
อะไรนะครับ
ไอ้ผ่าวิพื้นผาไอ้เธอมาแล้วนะ
วิพื้นเลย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 
ไม่กูไม่ได้ยินมึงบอกออโต้ไม่ใช่เหรอ มึงไปวิดใหม่เลย10 ที
เลย
ฉีดยาปะนี่ผมอยู่โรงพยาบาลเอาไหม
เอาไปดิไปดิ เดี๋ยวกูเจอ
เอาเถอะเริ่มไม่เต็มครับ
นับ
ถ้าจับอ่ะ
เพื่อนมีเวพอนบ็อกขาย
สวย
สวย
วิต้าขาด
มันเหลี่ยมพี่มันนับไวเกินเนี่ยมันนับเฉยๆนะ
กี่อันเพื่อนเวพอน
พอแล้วพอแล้ว
สวยแล้ว
พอแล้ว
เฮียระบบเลย
สวยแล้วน้องสวยแล้วสวยแล้วน้อง
เอ้ยเมื่อกี้มันยืนเฉยๆน้ำนะเพื่อนทรงมันนะเมื่อกี้
ยืนเฉย
ดูออกนะเมื่อกี้
มันทำจริงมันทำจริงเมื่อมันทำจริงผมไม่ได้อยู่ ดีมากน้องผา
มี13อันแล้ว
ครับพี่
เก่งไหม ผมซื้อเพื่อนผมแม่งเทพโป๊กเกอร์ไอ้ เอาดิ จะปังเอานะเพื่อน
ต้องรับระบบอย่างนี้แหละพวกเราอ่ะใครที่แบบ เอ้ยจุง โจไปน้องวิดพื้น10 ทีไปชีวิตจริงไปวิดพื้น10 ทีโชว์ดิเปิดแมวโต้แล้วชีวิตจริงดิน้อง
ได้พี่
มาหน่อยเดี๋ยวคนเรินเดี๋ยว
เฮ้ยคือเองมีเลยเหรอ
ออกกำลังกายดิที่ออกกำลังกายดิสัตว์
ผมชิวแล้วไงพี่นักกีฬายาสูบอ่ะ
ออกกำลังกายดิออกกำลังกายดิ
ปอดแต่งอ่ะปอดแต่งไอ้
พี่อะพี่
ใช่เปิดออโต้เลยน้องเปิดออโต้เลย
ผมเปิดลำโพงก่อนนะ
เออเปิดออโต้เลยน้อง
พี่ครับพี่ครับจับกลุ่ม5หน่อยครับ
เกินไหม
เกินหรือเปล่า
ไม่เกินปะ เหมือนจะพอดีอะ
นับดังด้วยนับดังด้วย
ได้พี่
เกินหนึ่ง
เหรอ
เกินหนึ่ง
วิดพื้นวิดพื้นวิดพื้น
ผมออกให้
เราต้องการปากหลามเพิ่ม
อ๋อเหรอได้
4 5 6
นี่ฟอร์มพูดหลังไมค์เฮีย
ไอ้เหี้ยนี่ฟอร์มอีกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้
6เองไอ้จุง6เอง
แป๊บนึงพี่
แต่เราเกินหนึ่ง
เหนื่อยไงไอ้เหี้ยนี่เหนื่อยจัดวิถกทียังเหนื่อยอ่ะ
เออมึงต้องออกกำลังกายน้อง
ไอ้จุง
ก็หนึ่งใช่ไหมแล้วผมออกให้ก็ได้ผมมีแค่หมัด
เฮียฟอร์มเอาไม้ไว้ใต้โต๊ะนะไอ้เฮีย
หาเพื่อนของมาเพื่อน
สวยน้องสวยสวย
ผมว่าเอ้ยฮะน้องขอบคุณครับน้องชายขอบคุณครับ
ใครที่มันนั่งแบบนั่งเมาเอาแต่เมาหน้าเอาแต่เมาหน้าจอเนี่ยเดี๋ยวกูจะให้วิดพื้นให้หมดเลยเฮีย
จัดปากพี่
แม่งทำงานบ้างน้องเอ้ย
85เพื่อนพี่ต้าผมเหลือ85ล้อเรือ
หน่อยเดียว
เอาดิพี่
พี่แจ๊คครับพี่อันนี้มันโดนวิดพื้นในเรื่องอะไรอะพี่
มันเมาเกินไงคนนึงเมาเกินคนนึงแบบฟอร์มเยอะ
โอ้
เราด้วยไหมล่ะมึงอะ
มาขออีกรอบครับจับกลุ่มให้อีกรอบ
ผมไม่เมาพี่
ไม่แต่เธอมาสายนะอะไรอย่างงี้
ไม่สายครับ ไม่สายนะผมมาตรงไอ้ดอปนะครับ
เพื่อนแต่ผมเมาทุกวันอยู่แล้วนะเพื่อนแจ็ค
กลุ่มห้าหน่อยกลุ่มห้าหน่อยกลุ่มห้าหน่อย
โอ้หิวข้าวอยากกินไข่ตุ๋น
เราระบบ UF เพื่อนเมื่อกี้มันโดนเราระบบไป
5 20พอดีครับครบ
ครบนะ
โอ้ยผมวิดชิวครับผมวิดพื้นชิวผมวิดทุกวันอะผมตื่นมาวิดทุกวันอะเอาง่ายๆคือผมชิวอะ ผมวิดได้ประมาณ400,000 ทีอะต่อวันนะครับผมวิดวันละ30 เซตมั้ง
ปาร์ค
ครับผม
วันนี้สัก500ถุงได้ไหม
ไม่ไปกับผมกับโปโลไหมล่ะเนี่ยไปกันคนเดียวตอนนี้
คืออะไรอาร์ต
เอาก็พี่เพิ่งมา
อาร์ต
อะไรนะพี่
สัก500ถุงแล้วเนี่ย
โอ้ได้ครับพี่ผมชิวๆพี่ชายผมชิวๆเฮ้ยผมเจออะไรไม่รู้ที่ตู้พี่แจ็ค
อะไรวะน้อง
เห็นเดินหาชุดตีตู้อะไรก็ไม่รู้
ใคร
ไม่รู้ใครพี่
ใช่เหรอเดินเป็น
ใช่หัวมันกินเกรียนหน่อย
โอ้โห
ใครครับมันคือใครครับ
ใครไม่รู้ปะไม่เดินมาพี่ครับพี่มีของตีตู้ไหมครับเสียงแม่งคุ้นจัด
ใครอ่ะมันคือใครครับ เตะอกแม่งหน่อยปะ
ได้ครับปะเดี๋ยวเตะอกแม่งหน่อยครับเดี๋ยวเรียกมันมาซ่อมหน่อยครับ
โห สารตานี่ก็แปรงฟันบ้างนะเอาจริงอะเหม็นเลยอะ
โอ้โห ใครอ่ะพี่หมายถึงใครอ่ะ
ซันต้า
เฮ้ย
ตาอีเดะตาอีเดะ
เริ่มบีบแล้ว
ตาอีเดะ
ไม่มาสู้
มี3แก๊งเองวันนี้
แม่งเริ่มพักกันแล้วแก๊งแม่งเริ่มพักกันแล้วใกล้ปีใหม่แล้ว
ปีใหม่ปีใหม่
เมื่อกี้เห็นไอ้อาหยางก็เป็นโพสทวิตอะหลังวันที่25ไม่ต้องรายงานตัวแล้วครับ มาเจอกันที่หลังปีใหม่เลยวันที่3เดี๋ยวก่อนอะเดี๋ยวก่อนพักมั้งเดี๋ยวก่อนเริ่มพักแล้ว
เฮ้ยคอปเอาเกินเพื่อนคอปเอาเกินเพื่อน
เฮ้ย ปังแล้วนะ
ปิงปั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 งปิงปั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 ง
ทำไมกูพูดไม่ไปวะ เย้ได้อีกแล้ว เลียมีดอีกแล้วแทงเสร็จเลียมีดต่อ
ตามมาตามมาตามมา เออ เธอครับ
ป้าปะ
อันนี้ไม่มันแบบวงมันใกล้หรือไกลอ่ะ
แบบป้าลองพูดอันนี้ป้า
สวยครับ
เย้สวย
โทษโทษโทษ
มาเลยวินเทอร์
ใจเย็นนะอย่าเพิ่งโดน damage กันเยอะนะสีดำจะฟรีนะสีดำจะฟรีนะสีดำจะฟรีนะ
เติมมึงรอ
ไม่เดี๋ยวกูเล่นกับพี่แจ็คเดี๋ยวกูเล่นกับพี่แจ็ค
บีบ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 
บีบเขาใส่นี่บีบเขาใส่นี่บีบเขาใส่นี่
ได้พี่ตายให้บูทพี่
ได้ได้ได้ เฮ้ยโทษ
เขาไม่นี่วะเขาไม่ชนวะ
ค่อยๆเดี๋ยวโดนซ้อนดีๆดี
ระวังระวัง
ทำดีทำดี เดี๋ยวมาเว้ยได้ดีได้ดีได้ดี
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นนะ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 
เหมือนเดิมนะใครรู้ตัวว่าเลือดเต็มอยู่ให้นั่ง
เดินตามมาเดินตามมาเดินตามมาดิเดินตามมาดิบอกข้างหลังมานี่นี่นี่ตามมาตามมา
พี่ตามมาพี่ตามมานี่
เฮ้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 
เสียงซานต้าเหรอ เมื่อกี้เสียงซานต้า
สวยพี่สวยสวยครับ
เอ้ยซานต้าโปโลเสียงซานต้า
งั้นหมดนะงั้นหมดนะน่ะเปิดเลย
สวยพี่ถอยตัดให้พี่ตัดให้พี่
โอ้ยปังหลัง
เจ็บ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 
เจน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 หมัดช่วยหน่อยโอเค
โทษ ตาย
สวยพี่แจ็ค
พอมามา มานี่เดินตามมาเดินตามมาเดินตามมาเร็วๆตามมา
คนเลือดเต็มพยายาม save เลือดตัวเองไว้นะครับ
หมัดค่อยๆตัดเพื่อนนะ
เอ้ยมึงตัดตอนหลัง
ใครเลือดลดแล้วพยายามต่อยให้เพื่อนใครเลือดเต็มพยายาม save
ตอนนี้เพื่อนตอนนี้เออ
โทษ
สวยสวยสวย
เลยดีเลยดีเลยดี หมาคอยตัดให้เพื่อนหน่อยหมาคอยตัดให้เพื่อนหน่อย
ตาย
ตักหันเอาเลย
โทษ
สวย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 อีโมไว้
โอ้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 
ไปเลยแหละ
ตาย
ตัดให้พี่ตัดให้พี่ตัดให้พี่ อุ้ยเจ็บผมเจ็บผมเจ็บ ผมเจ็บพี่แจ็ค
ดูแล้วน้องอย่าร้อง
พี่
สวยสวยสวย
โทษครับโทษโทษโทษ
ปากหลามตายนะดูปากหลามดีๆเออไปลื้อข่าวดิปากหลามไปลื้อข่าวเลยปากหลามอ่ะเอาวุธหนักไปลื้อข่าวเลย
ลื้อข่าวต่อเลย
โทษครับ
สวยพี่ต่อยไปพี่ต่อยไปพี่ต่อยต่อยต่อยคนเดียวคนเดียวคนเดียวต่อยคนเดียวพี่ต่อยคนเดียวพี่พี่พี่ สวยสวยพี่สวยสวยเดี๋ยวขัดให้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 
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เองน้องเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เอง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 เฮ้ยหลบหลบเลยหลบเลยพี่เองพี่เองพี่เองไม่ต้องต่อยไม่ต้องต่อยพี่เองพี่เองโลโลโล